มาซื้อดอกไม้ไปปลูกกัน หลุมศพ ให้ย่าเด้อสิพามาเที่ยวป่าช้าอันฝรั่งเด้มื้อเนี่ย เลือกเอาจักกำก่อน ไปใส่หลุมศพให้แม่ย่า อันนี้ละกำหนึ่ง พอ ใกล้ฮอดปราสาทและปราสาทอยู่หัน แต่ว่าอันเห็นวิวที่สวย ก็เลยออนซอนก็เลยจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเลยจ้าวันนี้อากาศดี เป็นสีแก่ตัว เกี่ยวอย่างกันว่าอากาศดีเป็นสีแก่ตัวว่าดิแม่เออ มาถึงแล้วเด้อ สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกเลยเด้อ มื้อนี้แม่เอมม่าสิพามาปลูกดอกไม้ คือตอนต้นคลิปที่บอกนั่นแหละจ้ามาปลูกดอกไม้ให้ย่า ปลูกดอกไม้ให้ย่านี่มันเป็นวันอีสเตอร์เนาะจ้าวัน påske ก็คือวันเกี่ยวกับพระเยซูน่ะแหละจ้าแต่ว่าเขาเจ้าต้องใส่ไม้ดอกไม้สีเหลืองเนาะ ที่จริงนะแม่อันย่าแม่เอมม่านะเป็นคนมักดอกไม้สีแดงเลยจ้ามักสีแดงทุกอย่างจะเป็นกระโปรงเป็นเสื้อผ้าเป็นหยังกระยาจ้ะเพิ่นมักดอกไม้สีแดงเออ อ่ามักสีแดงรถก็สีแดงเสื้อผ้าก็สีแดงรองเท้าถุงเท้าก็สีแดงเบิดแต่ว่ากางเกงในนี่บ่ได้ขอบางเพิ่น ว่าเพิ่นสีแดงบ่นั่นล่ะ อัน <laughs> ปัจจุบันมื้อนี้ก็เลยอากาศดีที่จริงแม่มาจะมาปลูกตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเพิ่นได้จ้ะเออแต่ว่าหิมะอันบ่ละลายแหม ก็เลยเออมื้อนี้ได้โอกาสพอเห็นมันแดดแล้วก็คือสิละลายแล้วเว้ากับคุณสาอยู่ว่าคือสิละลายฉันก็วางว่าว่าฉันผัวว่าพี่น้องเบิ่ง แม่มาจะให้เบิ่งนั่น บ่ละลายแม่ละลายแต่หม่องหลุมศพเห็นบ่ นั่นล่ะ ก็เลยว่าเอาบ้านได้ละลายก็ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าใครอยู่ใส่แล้วรองเท้าแบบกันหิมะอยู่น้อยนึงน่ะแหมไม้ไม้สิพาปลูกวันนี้น่ะอย่าเว้าหลายแดดมันร้อนร้อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นไหมหิมะก็ได้แดดนะ อันนี้ดอกไม้แม่เอม่าเฮ็ดให้เพิ่นตั้งแต่คริสต์มาสนะพี่น้องเห็นบ่แม่เอม่าเป็นคนไปเอาหญ้าเอาหยังอยู่แถวบ้านมาเฮ็ดให้เพิ่นเอาสิไปทิ่มนะพี่น้องตั้งแต่คริสต์มาสพุ่น อันนี้ก็ ทิ่มไฟ แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้เอาใส่ดอกไม้สดเด้อพี่น้องเอาใส่ดอกไม้สดเขาก็เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ก็เสียบไว้ แต่ว่ามันแตกแล้วนี่มันดูดเลยนี่แต่ว่าก็จะเสียบคือเก่าแหละดอกไม้วะที่ว่าได้ซื้อมาหั่นเด้ของปีกายที่แม่เอมาปลูกไว้เห็นบ่ ปีกายหรือปีก่อนวะนี่แม่เอมาปลูกไว้ปีนี้ขึ้นแล้ว เห็นเด้ซื้อมาใส่ให้เพิ่นนะเพราะว่ามันบานบ่ทันได้ทันอันนี้ก็เลยซื้ออันนี้มาใส่ให้เพิ่น อันนี้ซื้อไปบ้านแล้วมันใส่บ่ทันได้เบิด เอามาใส่เพิ่นน้ำ ถึงจะอีเตอร์ใส่แต่ดอกเหลืองแม่เอมาก็ต้องใส่ดอกสีม่วงน้ำบ่ผิดกฎหมายเด้อนี่ดอกทิวลิปอันนี้ เหี่ยวบ่มันแตกเนาะเนี่ย ถอดอันนี้เพิ่น ถอนหญ้าออกให้เพิ่น หญ้าดอกไม้อะ มันแต่ปีกาไปเลยเนาะพี่น้อง แม่มากก็บ่เข้าใจสันบ้าน บ่ค่อยเห็นพี่น้องบ่ค่อยเห็นรูปเพิ่นเอามาปลูกได้พี่น้องดอกไม้แหม หน้าไอ้ อืมคริสต์มาสคือกันเพิ่นยากบ่ลูกเพิ่นสี่คนนั่น บ่มาปลูกแหม ขนาดผัวแม่เอมาคันเมียบ่มาแล้วก็บ่มาเด้ <laughs> แม่เอมาก็บ่รู้ว่า ประเพณีเขาเจ้าบ่คือเฮาหรือจังไดเนาะแต่ว่าเห็นคนอื่นเอามาปลูกเกือบทุกหลุมเด้แต่ว่าของยาแม่เอมานี่ ไม่เห็นลูกเขาเจ้ามาปลูกจักเทื่อแหม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเช่นไร แล้วก็ที่ ลูกไผ่มาปลูกดอกไม้ให้แล้วก็เซียน บอกใบหวยอยู่บ่จักเนาะพี่น้อง ยาแม่เอมาก็ได้ แต่ว่าแม่เอมาบ่เล่นหวยดอกว่าว่าไปซะละ โอ้ยอันนี้ มันสวยละ มัน แหลม ตรงนี้ดีกว่าใส่แล้วอีกจักอาทิตย์ สิเอาดอก เอาปุ๋ยมาใส่ดอกสแตหมุนนี่ดอกสแตหมุนนี่แหละที่แม่เอม่ามัก มักอย่างมันถือ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายงามพร้อมถือพร้อมแล้วก็ทนหนาวทนหิมะได้ แม่มาซื้อนี่ยี่สิบเก้าโคนหนึ่งนี่ อันนี้เด้ที่แม่มาปลูกปีกายหรือปีก่อนเลยพี่น้องเฮาหน้าร้อนเฮาก็บ่ต้องเอาหัวมันขึ้นมากับฝังไว้ในดิน หน้าหนาวกับฝังไว้ในดินคือบ่ต้องเอาขึ้นมาเลยเห็นบ่ เพราะหน้าใบไม้ผลิใกล้หน้าร้อนมันก็สิขึ้นมาเป็นดอกเองเนี่ย ซื้อเทื่อเดียว งามได้เลย ตลอดปีตลอดชาติ <laughs> คันบ่มีอีหยังมากินหัวมันนะ เมื่อกี้มีผัวเมีย กับลูกสองคนมาบ่ ยังกลับไปแล้วหกโมงแลงแม่เอ็มมาก็เคยมาได้พี่น้องมันก็บ่เป็นตาย่านคือภาษาบ้านเฮาเนาะหกโมงแลงมา มาเสยแล้ว แต่หมุนให้ก่อนเด้อ หญ้าเอ้ยฟังไทยออกบ่น้อหญ้าข่อยนี่พี่น้องเอ้ย เออออกอยู่สิว่าจังได ว้ายผีหลอกอยู่ปราสาทนอร์เวย์ เจ้ากะ เซลสะกันเท่านั้นตัวเนาะซากันเท่านั้นตัว แล้วสีม่วงมั้งนะคะ คุณแม่ย่าค่ะ ถึงคุณแม่ย่าจะชอบสีแดงแต่คุณแม่ย่าก็ต้องเอาสีเหลืองมั่งนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นอีสเตอร์จ้ะ มันไม่ใช่คริสต์มาสนะจ๊ะ เออแล้วก็ สีม่วง สีม่วงไปใส่ตรงไหนอะ นี่ไง อันนี้ก็ออกม่วง ม่วงเหลืองกับงามเนาะพี่น้องเนี่ย อัน มันแดดร้อนๆเขาจะมาหดน้ำ เสียตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นั่นแหละจ้ะ โอ้ย ยาสิมาให้เลขให้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังปังๆนี่เด้อคุณแม่ย่าเอ้ยให้ลูกไผ่เฮ็ดคลิปปังๆ คนเบิ่งคนติดตามคนหักคนแพงหลายๆคนสั่งมันกะว่าบ่ได้ก็เนาะก็คนสั่งก็ให้สั่งน้อยๆให้เฮ็ด ให้ลูกไผ่เฮ็ดคลิปปังๆเด้อ แต่มื้อนี้ต่อไปแล้วก็ตลอดไปตลอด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 ไปเลย ให้ได้เงินได้ค้ำหลายๆเพราะได้ว่าแม่นปังๆซื่อๆเด้เออ ให้ได้เงินเยอะๆด้วยเด้อแม่ย่าเด้อ พุ่นน่ะเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแม่มากก็ได้ สิได้เอาเงินมาซอยลูกชายจ้ะแหละซอยค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละ บ่ได้ไปใส่ดอกเงินก็ได้ <laughs> คันเหลือคันหยังก็เสียไปเฮ็ดแนวต้องการน่ะล่ะแต่ที่แน่ๆก็สิซอยลูกชายเจ้านั่นแหละค่าน้ำค่าไฟน่ะพุ่นแล้ว ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วบอก อันนี้เขาก็เอาเมื่อปลูกเงื่อนปลูกซ่านเขาตอนี่ ใส่บ่เบิดดอก เพิ่นบอกอันนี้ให้คลิปปังๆก่อนเขาจังมาปลูกให้เพิ่นใหม่เนาะอันนี้เด้อแม่อาม่าจะบอกอ๋อเหยียบของเพิ่นทีนี้ปกติก็จะไปอันนี้มองของยาเด้อของยาแม่อาม่าอันนี้ของปู่ของผัวเพิ่นแต่ว่าไส้อัน ไส้อหย่างก็เฮ้อ ป้ายนี่ป้ายซื้อ ว่าอ่าเกิดเมื่อใดมรณภาพเมื่อใดอันเดียวกัน แต่ว่ามองอันนี้เพิ่นติดกันเลยเนี่ยอยู่น้ำกัน ฮาแดเด้อมามาเด้ออยู่ผู้เดียวเอออยู่กับผัวเนาะหมู่กะลายอยู่ดอก เมื่อไรได้บัดนี้ข่อยสิเมื่อแล้ว ลายาแล้วพี่น้องเอ้ยฮาแดก็แปลว่าบายบายไปก่อนเด้ออหย่างประมาณนี้แหละคันบ้านเฮาก็ได้ฮาแดฮาเดบรา มีสองอันอยู่นอร์เวย์นี่เด้หม่องเขาเจ้าเปิดน้ำเป็นรถนะพี่น้อง เฮาก็มาเปิดน้ำอยู่นี่เอาไปรถเวลาเฮามาหนาฮ้อนหนาหยังเนาะอันเด้ เจ้ามีถังมีอันบัวให้อยู่เด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเก็บบ่เพราะว่า มันยังหนาวอยู่เนาะคิดว่าน้ำนี่ก็ยังปิดอยู่ อืมนี่ น้ำยังปิดอยู่ มันก็สิมีอหย่างมาให้เฮาอยู่นี่อยู่ หนาฮ้อนแต่ว่าแม่มาบ่หดให้ดอกเพราะว่าดินมันยัง ยังเปียกหิมะอยู่เนาะถึงสิหดกะน้ำเขาเจ้าก็ปิดหดบ่ได้ ไปสิพายางเลาะขึ้นไปข้างบนส้ม อันเพราะว่าผ่านมาเมื่อกี้แม่เอมาเห็นหลุมศพคน ตายวังได้วังสองสามมื้อนี่บ่เห็นห้อยกบอยู่ ก็มีอัน รอยบาดอะ บาทาคนเขาจะมาปลูกดอกไม้ดอกหยังให้ญาติเขาเจ้าจะได้พี่น้องอันเด้แล้วก็จะใส่บูท เนี่ยอันนี้ใหม่ๆเลยนี่รอยนี่สองผัวเมียนั่นบ่นี่เด้ ยังใหม่ๆอยู่เนี่ย เจ้ามาปลูกดอกไม้ให้ญาติเขาเจ้า มาเด้อผู้ใดมาอยาก อยากมานั่งเซ้าเมื่อยมานั่งเล่นอยู่ปราสาทนะเห็นบ่ มีฮอดมานั่งให้เด้ <laughs> เวลาเขาเจ้าเฮ็ดพิธีพิธีดอกว่าผู้เฒ่าก็นั่ง เมื่อยมาสำนี้ก็ได้ พุ่นแม่มาไม่ได้ทำเออมันเสียนป้ายซื้อเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวพี่น้องให้สิให้เบิ่งไวๆเด้อ ประมาณบ่เกินอาทิตย์ดอกแม่มาว่านี่ เห็นบ่อันนี้ เนี่ย ประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ พอดินมันก็ยังอันนี้อยู่ ยังบ่ทันได้เก่าอยู่ นี่ก็ทิ้งขยะเลยพี่น้อง ทิ้งขยะรวมอันนี้นะ ขยะ เอาทิ้ม นี่ พอลูกเจ้ามา พอลูกหรือ หรือไอ้กับน้องมาปลูกดอกไม้ให้ญาตินั่นกันดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้เกี่ยวกับอีสเตอร์นั่นแหละเขาเจ้าก็ได้ รถคันหนึ่งเขาเจ้ามา หม่องจอดบ่มี หม่องจอดบ่มีเขาเจ้าก็เลยไปทางใหม่ เออ ทางพูนเด้พี่น้อง ทางพูนก็มีหม่องจอดกว้างคืออย่างเวลามีคนแต่งงานหรือคนเสียชีวิต จะมาฝังเขาเจ้าไปจอดทางพูนมาหลายอันนี้ทางหม่องแม่มาจอดจอดได้แค่สองสามคนนี่ สองผัวเมียไกลไปเมื่อกี้พี่น้อง ที่ว่าสิมาจอดมามาเบิ่งทรงก็ยังเพิ่นอยากมาจอดมันเลยพี่น้องแม่มาจะได้ลาคลิปก่อนนะบัดนี้เด้อ เพราะว่าอันสิฟ้าออกไปเพิ่นสิมาจอดแล้วจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอม่านี่เด้อ อันขอบคุณทุกผู้ที่คนที่เป็นกำลังใจให้แม่เอม่าที่ติดตามกันมาตลอดเด้อจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ทั้งสิเข้ามาเป็น เอฟ ซี อีกเด้อจ้า นี่แหละคือมาปลูกดอกไม้อันเดี๋ยวเด้อ เออเขาเจ้าได้หมองจอดแล้วคนมาใหม่ นั่นแหละไอเห็นบอกเขาเจ้าก็มาหลายๆเด้อพี่น้องก่อนเทศกาลเห็นบ่ นั่นแหละก่อนที่สิแบบว่าอืม เอ่อจะมีเทศกาลของไทยนอร์เวย์นี่เกี่ยวกับปราสาทนี่ก็คือข้าบ้านเขากับว่าวัดเนาะคันอันพวกฝรั่งก็เป็นปราสาทฝรั่งเนาะเขาเจ้าก็จะมา มาหาญาติหาอย่างที่เสียชีวิตไปกับประมาณ เทศกาลนี่แหละจะเทศกาลแล้วก็วันเกิดอย่างนี้แหละคือสมอคริสต์มาสนี่เขาเจ้าก็มาจุดเทียนให้ได้พี่น้องมาจุดเทียนมาซื้อดอกไม้แดงให้แล้วก็สิมาเบ้าอย่างแบบ คิดฮอดนี่แหละเออกับประเพณีไผมันเนาะ บัดนี้ขึ้นจังหน้านี่หน้าอีสเตอร์นี่ เขาเจ้าก็มาปลูกปลูกดอกไม้จุดเทียนให้คือกันได้พี่น้องเออมาลำลึกมาอีหยังสิแหละบางคนก็มาผู้เดียวบางคนก็เห็นเขาเจ้าให้ก็มีแบบอาจจะตายบ่ได้โดนเขาเจ้ามาหาแม่มากันลักเห็นเขาเจ้าให้ก็มีมาผู้เดียวสองคนสิแม่ ก็เห็นก็กอดกันอยู่เออก็เข้าใจดอกความหักนะบ่ว่าไทยบ่ฝรั่งนะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะ อัน นั่นล่ะก็ให้มาเบิ่งว่าภาษาเนาะเวก็ประมาณนี้แหละ อืม อัน สิกลับบ้านได้แบบนี้พี่น้องสิกลับบ้านหรือว่าสิไปเบิ่งดอกไม้ต่อกับบ่รู้นะเออคันเบิ่งดอกไม้ต่อคันแม่มาจบคลิปลาคลิปอยู่นี่แล้วคันเบิ่งดอกไม้ต่อกะผู้ใดบ่มักก็เข้าไปเบิ่งให้คือเก่าเด้อจ้าบ่แม่นว่าลาคลิปแบบบ๊ายบายแล้วก็สิเบิ่งจุดเลยได้บ่ได้อ่ะก็บ่ทันได้เบิ่งสุดเด้อบางทีแม่เอมาปิดเอ่อปิดคลิปแล้วอาจจะแบบให้ไปเบิ่งร้านดอกไม้น้ำแนวบ่แม่นร้านเมื่อกี้ได้ร้านแบบใหญ่ๆที่แถวแม่หมู่บ้านแม่เอมาอยู่ที่เบิดเงินปีละหลายพันได้ไหมปีละเป็นหมื่นบน นั่นแหละจ้าเบ้าหลายใหญ่ห่างพู้นแล้ว คลิปนี้ก็พอสำเร็จเลยเนาะ เบิ่งฝรั่งเบิ่งแม่เอมา ใครอยู่แม่เอมาใส่แว่นตาเหลียวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็สิว่าแม่เอมาว่าผู้เดียวอีนี่เว้าก็บ่เห็นมือมือถือโทรศัพท์สิว่านะ นั่นแหละจ้าคลิปนี้ก็พอสำเร็จเลยเนาะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมาใหม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ตกลงบ้านได้กลับเด้อ สิพาไปเบิ่งร้านดอกไม้แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันอย่างย่านคลิปมันสั้นย่านให้เจ้าแบบว่าโอ้ยแม่เอมา แบบคลิปมันสั้นเกินนะแค่สิบสิบห้านาทีเองอะขอเป็นแบบคลิปยี่สิบกว่ายี่สิบกว่านาทีแบบครึ่งชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย จอดอีกแล้ว รถมันก็ฮ้องมันบ่อยากให้แม่มันออกมารถก็ได้ แจออกมานำมันก็เลยฮ้อง เอากุญแจกูคืนมาเอากุญแจกูคืนมามันว่า แต่ว่าแม่เอมา ฟังมันออกอยู่เด้แต่ว่าทำท่าฟังบ่ออกนะพี่น้อง <laughs> มันฮ้องอยู่นั่นแหละ โอ้ยสวยสวย สวยคักนะพี่ จอดอีกแล้วพี่น้องให้เจ้าเห็นอันนั้นบ่คล้ายๆหลังอันหลังหลังแบบเป็นสันนะเห็นบ่ เป็นสันคมๆคือคล้ายอันหลังไดโนเสาร์เนาะ <laughs> ไดโนเสาร์ล้านล้านพันปีแต่ก่อนแม่พันล้านปีแต่ก่อนมันก็คืออีหลีนะเห็นบ่เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะคันบ่เชื่อ อ้วนเห็นบ่คือบ่ อืม สวยสวย หมอนี่เป็นน้ำแข็งเบิดหน้าหนาว นี่มันใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วมันก็คงไม่เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ มันคงเป็นน้ำซื่อๆนะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมจ๊ะ น้องเอ้ยแม่เอมาลงมาข้างล่างเลยเด้อบัดนี้ เมื่อกี้อยู่ข้างบน ทีนี้ลงมาถ่ายข้างล่างให้ดูแล้วเห็นบ่ ข้างล่างก็งามอีกแบบ เมื่อกี้แม่เอมายืนถ่ายอยู่นั่นแหละที่ว่าเห็นหลังไดโนเสาร์ <coughs> ยืนอยู่ข้างบนนั่นเห็นบ่ อันนี้รังไดโนเสาร์ก็ได้ พี่น้องเอ้ยแม่มามาร้านดอกไม้แล้ว ดินก็อยากได้ดอกไม้ก็อยากได้ แต่ว่าเวลาบ่ทันการแล้วเห็นบ่ เนี่ยแถวหมู่บ้านแม่มามีร้านใหญ่ๆกับหมู่เขาเจ้าประดับงามงาม นะ ในดอกสีเหลืองสำหรับอีสเตอร์บักลายแต่ว่าแม่มาคือเซียนบ่มีเวลาซื้อเลยพี่น้องเขาเจ้าจัดงามงาม เออบ่มีเวลาซื้อเพราะหยัง มาฮอดร้านแล้วนะเนี่ยสแตมมุนนี่งามถือทนทาน รักษาง่ายเลี้ยงง่ายปลูกง่าย แม่มาพาเมื่ออีกทางหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ เมื่อกี้พามาเบิ่งวิวอันข้างบน อันนี้มันอยู่ข้างล่าง เข้ามาได้ทั้งสองเส้นเลยจ้า พากลับทางทางนี้บัดนี้ทางนี้บัดนี้นะ
พี่น้องเบิ่งแม่เอ็มม่า ไปปลูกดอกไม้ให้หลุมศพย่าเอ็มม่าส่งหาเด้อส่งหาแม่ แม่ใส่ Google เนาะแม่เอ็มม่าแล้ว แม่คุณอยู่ที่ไหนวะ